1.9 เทอร์โบลูกเดียวไปดูซิจะวิ่งได้ไหมคันนี้ใส่ 43 ขีด
42ตัวใหม่
เหมาะที่สุดแล้วสำหรับรถที่ใช้งานด้วยซิ่งด้วย เฮียบูเท่าไหร่เนี่ยจมเกเลยนะ
โอ้ยตีเลขศูนย์อ่ะ มา
เฟี้ยวอยู่นะ
เออ
ไอ้เฮีย step นี้เอาเรื่องว่ะเผลอแรงกว่า 3,000 ไล่ข้างเมื่อกี้อีก อะไรอะ นักศึกษาทำไมอะ
ช่วยครอบครัวแต่เอ้าเฮ้ย
เจ๋งนี่ขนาดมึงเพิ่งแต่งงานนะเจ๋ง
ลืมอ่ะ
1.9 เทอร์โบลูกเดียวไม่มีหัวฉีดไม่มีคลัตช์ไปดูซิจะวิ่งได้ไหมรอรอบไหมเพราะว่าคันนี้อยู่ในตัวสูงด้วยดูดิยางใหญ่ตัวสูงคันนี้ใส่โบอะไรนะตะพด43 ขีด
42ตัวใหม่
โอเคก็ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าในความคิดผมเลยนะเป็นตัวที่อยู่ระหว่างกลางๆสมมุติมี5 step ตัวนี้อยู่ประมาณ step 3คือจะไม่ได้ความแรงเนี่ยจะไม่ได้แบบแรงที่สุดแล้วก็ไม่ได้ช้าที่สุดจะอยู่ประมาณกลางๆแล้วก็เรื่องการรอรอบก็ไม่ได้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ช้าที่สุดจะอยู่กลางๆเลยตัวนี้แล้วก็เรื่องการใช้งาน สำหรับผมนะ คิดว่า เหมาะที่สุดแล้วสำหรับรถที่ใช้งานด้วยซิ่งด้วยเพราะว่าถ้าอยากแรงกว่านี้คือสามารถเปลี่ยนเทอร์โบให้แรงกว่านี้ได้ก็จริงแต่ว่าจริงๆโบตัวนี้สามารถเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนไส้ปั๊มให้มันแรงขึ้นไปได้อีกใน limit เทอร์โบตัวนี้อยู่แล้วก็ข้อดีเลยคือถึงมันจะไม่แรงที่สุดแต่มันไม่ได้ขับแย่นะเดี๋ยวต้องไปลองดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูไปเอามาดูนี่ก่อนคันนี้เขาใส่อินเตอร์ด้วยเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับอินเตอร์ 1.9 ถ้าเป็นคอ ID เดิมเนี่ยมันจะมีเบ้าเล็กๆประมาณ 1.6 นิ้วหรือ 2.2 นะจำไม่ได้ซึ่งมันรูมันเล็กมากเราก็เลยต้องเปลี่ยนคอ ID เพื่อไม่งั้นอ่ะเราเปลี่ยนท่ออินเตอร์ใหญ่แค่ไหนไปก็ไม่มีผลเลยเพราะว่ายังไงก็ไปโดน ID ขวางอยู่ดีอันนี้ก็เลยเปลี่ยนคอ ID ไปด้วยคันนี้มีพี่เขาแก้วาล์วมาแล้วก็เลยเท่ากับว่าคันนี้จริงๆมีแก้วาล์วแต่แก้วาล์วไม่ได้เพิ่มความแรงนะมันรองรับการใช้ boost เยอะแล้วก็รองรับการเปิดรอบในการแก้วาล์วเนี่ยแต่แก้ดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งคันนี้มีเปลี่ยนสายแอร์ด้วยก็หลบไปไม่ให้มันกระโดกกระเดกเลอะเทอะอะไรแบบนี้นะแล้วก็คันนี้ทุกอย่างเดิมหมดเลยกองโซล่าเดิมหมดเลยก็เดี๋ยวพาไปลองดูกันว่า step นี้มันรอรอบไหม เพราะว่าจริงๆเท่ากับว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะหัวฉีดยังเดิมอยู่เลย โอเคไปขึ้นรถ
Shake it, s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 hake, shake. Now make it clap, make it clap, make it clap, make it clap. Shake it. Now make it clap. Shake it. Now make it clap.
โอเคฮะไฟเขานี่แม่ง
อุ้ยปิดไม่ได้เหรอนะ
โอเค ถ้าเราไม่มีไฟ จะเป็นอย่างนี้ แบตหมดไอ้เหี้ย
อ้าวใช่เหรอ
แบตไฟหมด อันนี้ก็ไม่ได้จูนที่เราใช่ไหม
คันไหน
คันนี้
อันนี้จุดที่เรา
ใช่ที่ไหนเจ๋ง
ใช่
ใครเขาบอกมึง
มีติ๊กเกอร์ร้านเราอยู่เนี่ย
เขาเพิ่งติดหรือเปล่า
รับติดตั้งกล่องดันรางยกหัวฉีด
ไอ้เหี้ยแค่
<laughs> อุ้ย
อะไรอะ
ดูดิ
นักศึกษาทำไมอะ
ช่วยครอบครัวแต่เอ้าเฮ้ย
เจ๋ง ทำไมอะ
ป่าเขาใครนี่ดีกตัญญูดี
เหรอ ไอ้เจ๋งห้ามเอาออกนะตัดต่อใครเอาออกหักเงินเดือน ไอ้เหี้ยฉากนี้ต้องตัดขึ้นไฮไลท์ นี่ขนาดมึงเพิ่งแต่งงานนะเจ๋ง
ลืมอ่ะ
มึงลืมได้ไงอะ
ผมลืม ผมลืมตัวไปแล้ว
โอ้โหแล้วโหถ้าย้อนกลับไปนะ
อุ้ย
อะไรอะ
ดูดิ
หุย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 เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูก็จะจูนอยู่ ก็ถามว่าใครจูนไปอุตส่าห์ชมอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ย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 เรียบร้อยไอ้เหี้ย game over
ตอนนี้
500เรื่องเงียบ
<laughs> ใช้ตังค์หมดแล้ว
เขาให้มึงมา 2,000 เมื่อวาน
ใช้ไปพันกว่าแล้ว
มันยังไม่หมดหรอกมึงซื้อเคสบอกไม่กี่ร้อย
ติดฟิล์มด้วย
ติดฟิล์ม300แพงสุด
เออใช่
เหลือต้อง1,000 กว่ามึงเก็บไปทำอะไร
เหลืออยู่700
มึงจะเหลือ700ได้ไง
มัน
เคสกับฟิล์มไม่เกิน600เอาแพงๆเลยเอาให้700เลยมันต้องเหลือ 1,400 1,300อ่ะ
ไม่ถึงเคสแค่800แล้ว
โอ้เคสอะไรแพงจังวะ
ไม่รู้ร้านมันขาย
โหตายนะ
ไม่ถ้าซื้อในไอสตูมัน1,290ไง
โอ้โหเฮ้ย
ซื้อร้านข้างนอกมันเหลือ800
โอ้ยตายเหลือ700เอามา500ก็เหลือ200ไง
แล้วถ้าหมดไปขอมา
อ้าว ถ้าคลิปนี้ลงไปไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
นี่ถ้ามึงให้มา500พวกนี้กูสั่ง KFC เลี้ยงทั้งอู่เลยนะ
โอ้โห
นี่กูต้องเติมเงินมาอีกเกือบพันนะมันจะถึงจะกินครบกันน่ะ โอ้ย มึงคิดถึงดิคนในห้องไอ้เหี้ยตัดต่อเขาไม่ได้ไปงานแต่งมึงก็ไม่ได้กินโต๊ะจีนอ่ะ
โอ้โหต้องมาเลี้ยงมันด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ไปต้องมาเลี้ยงอีก ไอ้สัตว์จำไว้นะตัดต่อแหมไม่ไปไม่ว่าหรอกเจอกันพี่ ผมน่าจะออกเช้าเลยแหละพี่เจ๋งไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้
เดี๋ยวผมไปนอนแถวนั้นก็ได้บางทีอ่ะ ไอ้ยิบหาย
ไอ้เต้ยเดี๋ยวผมไปอ่ะพี่ พี่เขาว่าจะแวะนครปฐมก่อนกูก็ยังบอกมาอยู่เลยนะไอ้เต้ยบอกว่าอะไรวะ จะแวะเฮียอะไรเขางานเช้า ถ้ามึงไปแวะแล้วมึงจะไปตอนไหนวะเนี่ย
มันน่าจะไปงานกลางคืนหรือเปล่า
ไอ้เต้ยเขาบอกก็พี่พีเขาไม่ไปอะสิ
โอ้โห
โหเต้ยมึงก็มีรถ
ไอ้เหี้ย
มันก็บอกแม่เอาไป
มันบอกว่าไม่แน่ผมน่าจะได้ขับรถเก๋งไปเองว่ะพี่
กูมันบอกว่าแม่เอารถเก๋งไปกูบอกกูกำลังจะพูดว่ามอไซค์มันพูดมาก่อนว่าโอ้แต่คนนั้นแม่งสุดอะพี่คนนั้นน่ะหมายถึงไอ้น้ำมนต์ไง
อ๋อ
น้ำมนต์แม่งขับมอไซค์ไปเลยอะ ไอ้เหี้ยแต่ไม่ขับกลับไง ไอ้เหี้ยให้ฟิล์มมาส่งอีก ไอ้เวรลำบากเขาอีก ขึ้นรถไปไอ้ฟิล์มแซงกูกูแซงกลับไอ้ฟิล์มจะหันไปเรียกฐานน้ำมนต์ว่าเฮ้ยใช่พี่อ้วนปะวะไอ้เหี้ยคอพับเลย
ใช่เหรอ
ขึ้นรถเขาคอพับเลยสัตว์
ไม่ ไม่ได้ขับแล้วรถ
ไอ้เหี้ยขับไปอย่างเดียว แม่งขับจาก ไอ้นี่ไปสุพรรณเลยอ่ะ
ของสี่อ่ะ ขับรถยนต์ยังเหนื่อยเลย
หรือว่ามันให้ใครมาส่งวะ
<laughs> เกินไป
ไปไม่ได้พูดเรื่องรถเลยเนี่ยเอาเยียบ อ๋อ ไอ้เฮียบูธเท่าไหร่เนี่ยจมเกเลยนะ
ไม่รู้ว่าพูดเท่าไหร่
ท่านผู้ชมครับช่วยผมดูหน่อยครับว่าตอนนี้บูธเท่าไหร่ ผมงงมากเลยผมดูไม่ออกว่าตอนนี้มันบูธแค่ไหน โอ้ ไฟสว่างชิบหายเลย
โหแล้วสีเขียวด้วยมองเห็นเหรอ
โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ต้องดูละเอาเป็นว่ามันจมไม้ไปเลยอะจมแบบจมไปเลยอะบูธมัน35ไง นี่บูธเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ไง
ไม่ตอนนี้
มันเนี่ยยันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ ตอนนี้ถ้าแต่อยู่ประมาณ4 ปอนด์
เอารอบให้มันเหลือสัก1,500สิ ลองแตะไปนิดเดียวพอรอบสักพันหน่อยๆ
เนี่ย
บูธประมาณ2-3 ปอนด์
ใช่
โอเคนะก็ขับง่ายนะเนี่ยไม่รอแล้วเนี่ย เมื่อกี้ความแรงไปไง
ได้อยู่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะสมกับ step นี้
ก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องกลับรถอีกรอบหนึ่ง
โอเค
โอ้ย ไป
โหตีเลขศูนย์อ่ะ
อ๋อ อุ้ยแรงอยู่นะ
ฮะ
เฟี้ยวอยู่นะ
เออ
ไอ้เหี้ย step นี้เอาเรื่องว่ะ ขอลองขับหน่อยแล้วกัน
ได้ดิ
จะได้ให้คนดูเห็น boost เห็นอะไรพวกนี้ด้วย จอดเลย เฮ้ยใช้ได้ว่ะ โบลูกเดียวนะ
ได้เลย อืม
ไอ้เหี้ยเผลอๆแรงกว่า 3,000 ไล่ข้างเมื่อกี้อีก
อืมรถเนี่ย19 step นี้ต้องวิ่งอย่างเงี้ย
โบลูกเดียวนะครับถ้า2ลูกก็จะเรียก twin turbo เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์ถ่าย boost ให้ท่านผู้ชมชมกันด้วยจะได้ รู้ ให้เห็นรอบครับไม่ใช่ให้ดูแบบ
ตำนานขับ
ตอนนี้รอบประมาณ บูทขึ้นเกือบ 2,000 อ่ะ หมายถึงว่าอันนี้คือถ้าแตะคันเร่งน้อยนะ เนี่ยประมาณ 1,600 แต่ถ้าจุ่มเยอะมันก็มาเลยคราวนี้คนที่บอกว่าบูทคุณติดวงติดไวต้องดูว่าเขาใช้ตีนแตะคันเร่งแค่ไหน หมายความว่า ถ้าใช้เท้าจุ่มเยอะเนี่ยมันบูทมันก็ติดเลยเนี่ยอันเนี้ยสมมติตอนนี้ 1,500 อยู่นะผมจุ่มเลยนะเนี่ยบูทแม่งมาเลยมาไวเลย มันอยู่ที่ว่าใช้เท้าจุ่มแค่ไหนในการให้บูทมันติด คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันแรงแค่ไหนบูทจมเกเป็นไง
โอ้โห
โอ้โหจมเกเลยว่ะเฮีย
ทำไมติดไอตัวเข็มนั้นแม่งตีกลับอ่ะ
ถ้าไม่ติดขายันนะ เอาเรื่องอยู่นะแรงอยู่นะ นี่ขนาดล้อโตๆนะ
รถโยงๆเลยเนี่ย
ใครเขาจับหูกูวะเนี่ยอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ขี่ง่ายด้วย
โหมด2เนี่ยเอาไว้ให้ซิ่งเลยนะ
อุ้ยดูจักรยาน
เฮ้ยจริงจริงยังไม่ยกคลัตช์ก็ได้นะเนี่ยคลัตช์เดิมเอาอยู่ แรงว่ะ
เออ
รอนิดเดียวรอนิดเดียว แต่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าอู่ใหม่ผมเสร็จเนี่ยผมจะทำให้โบทุกลูกในโลกนี้รอรอบน้อยลง โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเทอร์โบ ผมมีวิธีการทำแล้วแหละคิดตอนนี้กำลังออกแบบดีไซน์อยู่ แล้วก็ รออู่เสร็จก่อนแล้วกัน ใครที่ทำไปตอนนี้ว่าขับดีแล้วรอรอบน้อยแล้วหรือไม่รอแล้วถ้าไปอู่ใหม่ดีกว่านี้เยอะ เพราะอะไรอะเหรอไม่บอกหรอกรอดูแล้วกันแต่ถามว่าเสียตังค์ไหมเสียตังค์นะ เพราะว่า คิดค้น โอ้โหไก่ย่าง5 ดาวออกมาแล้ว โอ้ยเจ๋งอุจมูกเจ๋งอุจมูก
อ่ะถึงไก่ย่าง5 ดาวแล้ว
แต่ก็ยังดีนะที่เป็นไก่ย่าง5 ดาว
ไม่ใช่
ถ้าเป็นแหนมเขยสุพรรณแล้วก็ กูบอกเลยเป็นการต้อนรับของ เศรษฐีสุพรรณที่ยิ่งใหญ่มาก พี่มากี่โมงอ่ะ เขาจะได้เตรียมข้าวไว้ให้ ดึกดึก ไม่เป็นไรเพ่โทรเริ่มโทรไปเรื่อยๆเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้ว มาเลยเพ่ พี่อยู่ไหน อยู่ปากซอยเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ย ไปถึงแม่งมีแต่หมูย่าง กูก็เฮ้ยหมูย่างก็ยังดีเว้ยไอ้เหี้ยเย็นเชียบ ไม่เป็นไร
ย่างรอไง
มีคนย่างให้อีกชิ้นใหม่มาร้อนๆเค็มปึ๊ด เปรี้ยวปิดไอ้สัตว์อย่างกระแหนม บอกเลยแหนมอร่อยกว่า
เขาไปหยิบถุงปิดให้พี่หรือเปล่า
พอบอกว่ารสชาติไม่ค่อยได้เอาไปทอดอีก ไอเราเห็นกับข้าวบนโต๊ะเราก็ไอ้เกรงใจคนเขานั่งหลายคน แต่พดมาก็ไม่เกรงใจกูก็นึกก็มีอะไรหันไปดูไอสัตว์กะเพรา กูกินที่ไหนก็ได้ก็หลังไม่ต้องต้อนรับกูนะเดี๋ยวกูซื้อเนี่ยหมูกระทะผู้พันเนี่ย200 กว่าบาทไปนั่งกินก็ได้
ไม่จริงๆแล้วกับข้าวข้างหลังมีบานเลย
มึงอย่ามาพูดเลยเจ๋ง
ไม่ได้ไปตักกัน
โอ้โหมึงอย่ามาพูดเลย เนี่ย
ถามพี่เต้ยดิ
โอ้โหทีหลังมึงก็พูดได้
ผมพูดไม่ไหวแล้วตอนนั้น
โอ้โหอย่าเลยอย่ามาพูดเลยไม่ได้แดกอะไรกับเขาหรอกกูอะ
พี่เต้ย
ไอ้เหี้ย
ฝากวางไว้ชั้นกลางอ่ะ
คิดดูแล้วกันท่านผู้ชมขนาดโต๊ะจีนผมยังไม่มีโต๊ะให้นั่งเลยแม่งไล่ผมไปนั่งโต๊ะหลังสุดอะครับท่านผู้ชม เอ้ามึงถามไปเต้ยดิเขาไล่กูไปนั่งข้างหลังเลยนะเว้ย
ที่มันเต็มไหม
ที่มันเต็มอ่ะเขาไล่กูไปนั่งข้างหลังอ่ะ
ไม่แต่โต๊ะนั้นเป็นไอ้นี่ไง
เขา
ตามหลักเองต้องแบบอ้วนจูนเนอร์สามโต๊ะหน้าครับต้องบอกเอาไว้
เออ ต้องจองโต๊ะไว้เลย
มัน
ไม่จองเลยอ่ะโหเสียหมดเดินไปไอ้เหี้ยไอ้เต้ยนั่งไอ้ตองนั่งเต็มหมดเลย ไอ้เหี้ยกูนั่งไหนวะ
ทีแรกอะมันเหลือที่ให้มึงแล้วเว้ยตองมาเร็วกว่า
ไม่เออเลยอ่ะไปถึงอ่ะกำลังกรอกน้ำพอดีกินกันกินน้ำ
เราเออกว่าโต๊ะอะไรนะ
พี่ตรงนี้นั่งไม่ได้นะคะ
ศาสนาคริสต์ไหมครับ
เดี๋ยวต่อโต๊ะข้างหลังให้ค่ะเอาไอ้เหี้ย
กูไปนั่งเสร็จปุ๊บอ๋อโต๊ะนี้ของเจ เฮียอะไรวะเนี่ย แล้วละพี่แม็กก็บอกว่าไอ้เหี้ยใครเขาเลี้ยงโต๊ะจีนเจวะไอ้สัตว์ กูก็บอกว่าอ๋อพี่แม่เจ๋งแม่เจ๋งแม่เจ๋งเขากินเจขายของเจด้วยก็เลยเล่าให้ฟังว่าผมเคยพลาดนะพี่งานบวชมันอ่ะ
เขามาถามก่อนว่าโต๊ะนี้กินเจหรือเปล่า
เอ้ยไอ้นี่ศาสนาคริสต์หรือเปล่า เพราะว่าเขาจองไว้เป็นศาสนาคริสต์
เขาถามกินเจหรือเปล่าคราวนี้กูเอาไม่เป็นไรย้ายก็ย้ายเฮีย พิมพ์ไปหาเลยก่อนโต๊ะเต็มไม่มันคงไม่มีใครตอบกูหรอกกูก็เลยจะไปนั่งนู่นแล้วจะเป็นกำลังจะลุกกันแล้วแหละแล้วไอเดียเขาเดินไปหาป้าหรือพี่เนยมั้งไอ้น่าจะป้า
หาป้า
เดินไปหาป้าแล้วบอกป้าว่าอะไรไม่รู้ป้าบอกว่านั่งเลยเขาไม่มาแล้ว
เดินหาป้า
<laughs> ไอเราก็นึกว่านั่งเลยโอ้โห ญาติฝั่งเจ๋งเปล่าเขาไม่มาแล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นต้องลุกแล้วกำลังลุกไปแล้วแหละนั่งเลยก็ต้องเดินกลับมาอีก
แม่เดินไปนู่นนี่แม่ก็ไม่ได้นั่ง
แล้วพี่โจนั่งไหนวะ
พี่โจนั่งกับพี่บิ๊กไง
ไอ้เหี้ยนั่งกันเต็มหมดเลยอ้าวมึงก็นั่งอยู่กับเขาไม่ใช่เหรอ
คนละโต๊ะคนละฝั่ง
ก็คู่กันไหนเหี้ย
ไม่รู้ไม่เห็นพี่โจนั่ง
โต๊ะมึงก็ติดกันอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วโต๊ะไม่เหลือเยอะไอ้พวกเพื่อนผมแม่งเอาไปต่อกันเป็นแถวเลยชิบหาย
เสียหมดเลยเสียหมดเสียที่เดียว
เขามาก่อนเลยมาก่อนได้เลือกก่อน
เราก็อุตส่าห์
ของเรามัวอยู่บ้านงานกันเลย
ค่อยๆมา ไม่มีปงไม่มีป้ายเลย
แล้วป้าโต๊ะ
มึงคิดดูแล้วกันโต๊ะกูยังไม่มีผัดวุ้นเส้นเลยอ่ะไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ โต๊ะกูยังไม่มีเลยเจ๋ง
เดี๋ยวพาไปกินใหม่
โอ้มึงต้องไม่บอกป้าแล้ว
มึงต้องพาลูกพี่ไปเลี้ยงเหลานะแล้วก็ไปทั้งร้าน
นี่เดี๋ยวอู้ใหม่เสร็จเดี๋ยวให้โต๊ะจีนโต๊ะเดิม
ไม่เอากูไม่กินหรอกกูเอาแบบมีเส้นดีกว่า
มานี่เลย
เอาโต๊ะอื่นเอาโต๊ะอื่น
ไม่มีใครเรียกกูเลย
เอา
ไกล
มึงต้องบอกว่านั้นมันเกาเหลา
อ๋อ
ต้องบอกป้าต้องชดเชยให้กูแล้วไอ้โอ้โหกูอบวุ้นเส้นก็ไม่มีนะวะไอ้เหี้ยโต๊ะเรามีอยู่ 4-5 อย่างเองมั้ง
เดี๋ยวอู้ใหม่เสร็จเอาไปเลยเอา
ไอ้อ้วนบอกรีบกินรีบกิน
โต๊ะมีกี่อย่างโต๊ะมีกี่อย่าง
ไปเลย ห้าโต๊ะ
โต๊ะมีกี่อย่าง
ประมาณ5-6อย่าง
เฮ้ยทำไมมันน้อยอย่างวะเจ๋ง
มันต้อง8 อย่าง
ก็ไอ้อ้วนบอกรีบกินรีบกินเลยเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟเดี๋ยวกินไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแดกกันจนจะหมดเลยไม่มีเหี้ยอะไรมาเสิร์ฟเลยกุ้งอบวุ้นเส้นก็ไม่มีนะหันไปมองโต๊ะนู้นตาปิบๆเลยโอ้โห
งงเลยสัตว์ของหวานเสิร์ฟอะ
เต้ยนั่งกับฟิน
ยังแดกไม่เสร็จเลยของหวานมาแล้วแล้วของหวานจืดไม่หวานนะจืดเลยไอ้เหี้ยของหวานก็จืด
ถ่ายรูปเสร็จอีกที
ประมาณ 7-8อย่างอ่ะ
เหรอโต๊ะกูมีประมาณ 4-5 อย่างไม่แล้วกำลังจะแดกไอ้เหี้ยนี่เสือกอ้วกอีก เจ้าบ่าวอ้วกอีกไอ้เหี้ยคนเขาจะแดกลงไหมล่ะ
เห็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นได้ไง
ผมอุตส่าห์วิ่งไปตั้งไกล
เหรอ
อยากพี่นะไม่กินข้าวอ่ะกินน้ำสวยใหญ่เลย
แล้วอารมณ์แบบ
กลับหมดอ่ะ
แล้วเพื่อนไอ้เพื่อนผมมาที่แม่งเพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จอะเดินมากับเมียมันอะแม่งเห็นช็อตที่กำลังพุ่งอะแม่งเดินมาเจ๋งเพื่อนของแรงเหรอ
บอกป้าต้องชดเชยแล้ว ไม่ได้เลยแดกอยู่4 อย่าง
โอ้ไม่เสร็จเดี๋ยวไป10 โต๊ะ
โอ้โหมันนานไป
เออนะเฮ้ยอ้าว
มันเนี่ยมันต้องสั่งมาลงราชบุรีแล้วเนี่ยอาทิตย์นี้เขาต้องไปงานศพบังไอ้งานศพ ไอ้ย่าบังเนี่ย
อ้าวยิบหายแล้ว
อ้าวเขาเผาวันอาทิตย์ด้วย
ไหว้เสร็จกี่โมงวะวันอาทิตย์เนี่ย
ตายแล้วตายแล้วไหว้อะไรไหว้ใครอีกอะ
ศาสตร์จีนเนี่ย
เอาตายแล้ว มึงคนจีนเหรอ
เช้า
อ้าว
เอาไว้ ศาสตร์จีนไหว้เช้า
หน้ามึงไม่จีนเลยนะเนี่ย
พี่เจ๋งศาสตร์จีนเขาไหว้เช้า
ไอ้เหี้ยจีน
ไม่เก็บของเลยเหรอ
เขาเผาบ่าย
เก็บดิยังเก็บไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่ไอศาสตร์จีนนี่เขาต้องไหว้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาให้ไป เขาให้ไป
ใครให้ไป
ป้าเนี่ย
ป้าไหน หน้าเขาไม่จีนนะหน้าบ้านมึงจีนกว่านะ
อ้าวท็อปรถหาย
ท็อปรถหายท็อป
มันยกเลิกเปล่าไม่ใช่คน
ไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจดิแจ้งตำรวจดิ
รู้เรื่องเขาอ่ะ แรกมันจะขึ้นเลยมันหายไปแล้ว
เอ้า
มันยกเลิกหรือเปล่า
พี่ชนผมทำไมอ่ะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนใครที่ชอบสเต็ปนี้ก็ติดต่อได้นะฮะส่วน956 2 67หรือว่านี่ขึ้นคิวโค้งนี้
พอมาถึงแล้วบอก
แอดไลน์มาหรือไม่ก็ดู TikTok ดู YouTube ดู Face ด้วยนะเอาละสวัสดี